จะใจเลย เออมาแล้ว มันมาก่อนอัปเดตประมาณห้าสิบนาทีอะ ไม่น่าทัน แล้วก็ดูคลิปใหม่ของเรา ไอฟิฟันอะไร แอดมินชอบพริก แอดมินอะไรแอดมินเป็นไรแอดมินชอบพริกเหรอฮะ แอดมินอยากกินพริกเหรอ อีกห้าอีกสี่วิ แอดมินอยากแก้กันสิแอดมินอยากกินพริกแน่เลย ไหนไอ้เชี่ย สิบห้าล้าน
ฮ่าฮ่าฮ่าเขาบอกงี้มา เขาบอกงี้ก็ก็ก็ว่างั้น I I can stock whatever I want นะฮะ เมื่อฉันต้องการก็ได้เนี่ยโอเค มาแล้วครับเริ่ม เริ่มที่จะต้องมานั่งรอแล้วครับ
แป๊บหนึ่งทุกคน
ตอนนี้
เดี๋ยวกลับมาถ่ายใหม่